ครับ มื้อนี้อาหารเช้า แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็ก แกงยอดขี้เหล็ก เป็นอาหารเช้าเด้อครับมื้อนี้เด้อ กำลังต้มอยู่ครับ ตอนนี้บ่ทันได้อ่อม เหล็กบาดนี้ แกงขี้เหล็กนี่มันจะมีอยู่สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรแบบบ่ตำกับสูตรตำครับพี่น้อง นี่คือสูตรบ่ตำครับพี่น้อง แกงโลด ถ้าสูตรตำนี่สิใส่ข้าวเบือใส่ยานางครับ นี่เป็นสูตรแกงแบบ ใส่พริกใส่เกลือใส่ปลาแดกน้ำปูน้ำปลาใส่หอมเข้าไปก็คือจบ นี่สูตรบ่ตำพี่น้อง สูตรขมพี่น้อง สูตรขม อ่ะ ครับพี่น้อง เข้าไปบัดนี้ นี่ เนี่ยแล้ว อ่ะ ซิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้ แกงสูตรบ่ตำพี่น้อง แกงเป็นใบเลยนี่ ออกขมๆ นิดๆ พี่น้อง คักๆๆๆ นี่คือแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสูตรตำก็แบบหนึ่งอีก ใส่ข้าวเบือยานางตัวนั้น อันนี้มันแกงเป็นใบครับพี่น้อง บ่ต้องตำทั้งสิ้นครับพี่น้อง มันมีอยู่สองสูตรพี่น้อง อ่ะ ไปกินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ อ่ะ พี่น้อง กินข้าวนำกันบัดนี้ แกงขี้เหล็กฮ้อนๆ พี่น้อง ถ้วยหนึ่ง